อ้าวรถเข้าใหม่ เบนซ์ อี สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ดีเซลนะครับ ปีสิบเอ็ด บอกราคาก่อนเลย เดี๋ยวลืม ขายแค่หกเก้าเก้า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น ถูกสุดในเว็บนะจ๊ะ ราคาตลาดแตก แต่ไฟแนนซ์ได้ แปดแสน นะครับ รถสวยพร้อมใช้ มือเดียวนะครับ จัดได้หมดทิสโก้งทิสโก้ มาดูกันได้ เข้าใหม่ สวยไหม สวยกิฟเลยอ่ะ มาดูกันได้ นะจ๊ะอยู่หกสามเก้านะครับ ปีหนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้ ซี สองห้าศูนย์นะ นะครับ ราคาจะสูงหน่อย สี่แสนสองยังอยู่ สี่แสนสอง เบนซ์ อี สองร้อย นะครับ ยังอยู่ ยังอยู่ อันนี้แสนแปดยังอยู่ แสนแปด ขายถูกถูก อันนี้หกเก้าเก้า ยังอยู่ หกเก้าเก้า นะครับ <coughs> Space Wagon สองแสนห้านะครับ สีดำ สวยเลย จัดไฟแนนซ์ได้ บี เอ็ม บี เอ็ม บี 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 เอ็ม คันนี้ <coughs> ห้าห้าเก้านะครับ ปรับลง สองหมื่น นะครับ มาด้า ไฟเตอร์ สี่ประตู แสนสองเก้านะครับ แคมรี่ แคมรี่ สองห้าเก้านะครับ คันนี้ สองห้าเก้า แคมรี่ แคมรี่ ศูนย์เจ็ด ออโต้นะ สองจุดศูนย์ จี สองห้าเก้า นะครับ สวยๆ เดิมๆ Ford Escape สองแสนหนึ่งหมื่น ลดมาสามหมื่นนะครับ เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่น แจ๊ส สองแสนแปด นะครับ สวยๆ สีส้มเล้าใจ ส้มลัมโบ นะครับ <laughs> อันนี้ส้มลัมโบ ขาวลัม อะไรนะ เขียวลัมโบ <laughs> อ่ะ คันนี้ คันนี้ลูกพี่ลดลงมาห้าหมื่นนะครับ จาก สามแสนห้า เหลือ สองเก้าเก้า นะครับ ถูกๆเลยนะครับ ปรับลง ห้าหมื่น คันนี้ สองแปดแปด นะครับ เหลือคันเดียวนะ สีบอลไปแล้ว สีบอลไปแล้ว นะครับ สีบอลไปแล้ว อันนี้สี่หมื่นเก้าออโต้ออโต้สี่หมื่นเก้า อันนี้แสนเก้าเก้านะครับ แสนเก้าเก้า เบนซ์ตากลมแสนเก้าเก้า อันนี้ รีโวรีโวปียี่สิบนะครับ ปียี่สิบ รีโวรีโว เกียร์ธรรมดานะ สองจุดสี่ นะครับ ล้อแม็ก ล้อยางก็ชุดละเท่าไหร่ละ สี่ห้าหมื่นละนะครับ ข้างในเป็น วิทยุสวยเลยนะครับ นะ มาดูกันได้ วีโก้เราก็มีวีโก้สองแสนสามนะครับ วีโก้สองแสนสาม เบนซินนะ วีโก้แชมป์แคป อันติสก็มีอันติส อันติสอันติส อันติสอันติสนะครับ แสนแปดพันนะครับ รถตู้ รถตู้รถตู้ คันนี้เท่าไหร่อะ คันนี้เท่าไหร่ลืมราคาแล้วแสนกว่าบาท <laughs> รถตู้รถตู้ แสนกว่าบาทคันนี้ ถูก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  นะครับดีเซลนะออเกียร์ธรรมดา ดีแม็กยังอยู่ดีแม็กสามแสนสาม ยังอยู่ยังอยู่ มาดูกันได้ ออโต้นะสามพัน มาดูกันได้มาดูกันได้ เบนซ์ เบนซ์ ส่งไปทำเบาะทำอะไรมาแล้วนะ ปรับราคานิดนึงเป็นแสนหนึ่งเก้านะครับ ทำเบาะเรียบร้อยเบาะสวยเลย นะครับมาดูกันได้มาดูกันได้ ฮุนได สาม ห้าเก้านะครับขายพร้อมทะเบียนนะทะเบียนสวย โคโรล่าเก้าหมื่นเก้า คันนี้แสนเก้าเก้านะครับ แคมรี่สองสี่ห้านะครับ สีเทาสีเทามีสองคันนะมีบลอนเงินกับเทา นะครับสีเทาสีเทาสวยๆเดิมๆพร้อมใช้ สองสี่ห้านะครับ เบาะสวยแล้วเบาะสวย เบาะทำฟงทำไฟมาหมดแล้วนะสวยเลย เก็บงานมาแล้วนะ เหลือสองสี่ห้า ถูก ไททันขับสี่ หกแสน สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับถูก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  Highlander ปรับลง ห้าหมื่น จาก หกหมื่นห้าพัน นะครับ เหลือแค่ ห้าเก้าเก้า ปรับลง ห้าหมื่น นะจ๊ะ คันนี้ไฮไลท์ของงานเลย ไฮไลท์ของคลิปโทรด่วนเลยนะ บี ที ห้าสิบ บี ที ห้าสิบ ออโต้ ออโต้ นะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ สี่เก้าเก้า นาวาร่า <coughs> คาลิเบอร์ นะครับ นาวาร่าคาลิเบอร์ สวยๆ เดิมๆ ห้าแสนกว่า รถเข้าใหม่ <coughs> นะครับ ห้าแสนกว่า วีคอร์ส วีคอร์ส สีขาว มีแคลิบอยแล้ว นะจ๊ะ มีแคลิบอยแล้ว วีคอร์ส สีขาว แคลิบอย เข้าใหม่ เข้าใหม่ นะครับ หนึ่งแปด เจ็ดแปดแปด นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ขับสี่นะจ๊ะ คันนี้ Subaru <coughs> เอ็กซ์ วี สีส้มนะจ๊ะ ตัว คอส ตัวคอสแท็ก หนึ่งแปด นะครับ ตัวคอสแท็กนะ หนึ่งแปด นะ คันนี้อยู่ หกสี่เก้า หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขับสี่ ออโต้นะครับ คันนี้ สีส้ม สวยๆ เดิมๆ นะครับ มีคันเดียวในเว็บเลยนะ สีส้มเนี่ย โบตอน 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 ฟรีเวย์ แสนแปด เบนซ์ คูเป้เราก็ยังอยู่นะครับ เบนซ์คูเป้เราก็ยังอยู่ เท่าไหร่นะ <laughs> เก้าแสนสอง นะครับ เก้าแสนสอง ถูกสุดในเว็บ รถหน้าหลังเดิมนะจ๊ะ หน้าหลังเดิม อี สามร้อย อันนี้ขายอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น อี สามร้อย BlueTEC Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับ นะครับ หลังคาแก้วตัวท็อปสุด เอ เอ็ม จี นะจ๊ะ สวยๆเดิมๆหมดเลย ท็อปสุดนะคันนี้ เก้าแสนเก้า แอทรา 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 ปี หนึ่งสี่ นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท push start นะครับ ตัวท็อป push start นะครับ เรามีแต่ท็อปท็อป นะครับ แอสตรา แอสตรา นาวาร่า <coughs> นาวาร่า ขับสี่ สปอร์เทค ออโต้ ออโต้ นะครับ คันนี้อยู่ ห้าเก้าเก้า ฟอร์จูเนอร์ สีน้ำตาล ฟอร์จูเนอร์ สีน้ำตาล นะครับ คันนี้อยู่โปรโมชั่นนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น บาท ตัวขับสี่ออโต้นะครับ สองจุดแปด ขับสี่ ท็อปสุดนะครับ ที่อื่นขาย เกือบล้านนะครับ เราขายแค่ แปดแสนเก้า โคตรถูกอ่ะ นะครับ โคตรถูก โคตรถูก ตัวท็อปสุดนะ สองจุดแปด <coughs> ขับสี่คันหนึ่งไททันขับสี่ สีดำ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ออโต้นะ ขับสี่ สีดำตัวท็อปสุด กล้อง สามหกศูนย์ นะครับ สีดำ มีคันเดียวในเว็บ หายากมาก นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคัน เบนซ์ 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 อี สามร้อย BlueTEC หนึ่งสี่ นะครับ สลูป หลังคาแก้ว นะครับ ถูกถูก อันนี้เท่าไหร่ล้านหนึ่งเก้าล้านหนึ่งเก้าลืมบอกราคา ตัวท็อปสุดนะ เฮ้ย บี ที เราเยอะจริงๆเนาะ เดี๋ยวดูก่อน บี ที อันนี้เอ่อเกียร์ออโต้ บี ที ห้าสิบ Pro Thunder ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาท บี ที เราเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ของเฮียนะห้าห้าหกแสน เข้าใหม่คันหนึ่ง คันนี้แต่งหน่อยๆ ปกติจะได้ได้เดิมมานะ คันนี้มีแต่งล้อ ยางสวยเลยเห็นไหม บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดานะครับ สี่ห้าเก้า ไม่มีแล้ว ในเว็บไม่มีอะ ราคานี้ก็ไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะ สี่แปด สี่เก้า กันหมดแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นสต็อกเก่าไง ราคาเก่ามันถูกกว่า ตอนนี้รถเดือนนี้ราคาปรับขึ้นหมดเลยนะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้ อ้าว ลดราคารับปีใหม่นะครับ คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ ลดเหลือ สองแสนหนึ่ง พอเลย ลดไปเกือบ สามหมื่น นะครับ คันนี้ Escape ปี หนึ่งศูนย์ สองจุดสาม เบนซิน ออโต้ ซันรูฟนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะ สองจุดสาม เอ็กซ์ แอล ที สวยๆ เดิมๆ สีดำด้วย สองแสนหนึ่ง นะครับ ถูกสุดในตลาด มีคันเดียวในเว็บด้วย สีดำ คันนี้ปรับลงประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ จาก เก้าหมื่นเก้าพัน เหลือ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ ถูกๆกันไปเลย ปีหนึ่ง ปีศูนย์สามนะคันนี้ VTEC ครับ Civic VTEC Auto ปีศูนย์สาม นะครับ ปรับลงสุดๆ คันนี้เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ Type C ปีศูนย์หนึ่ง City Type C ปีศูนย์หนึ่ง เกียร์ธรรมดานะ เท่าทุน สี่หมื่น คันนี้ขาย สองหมื่น นะครับ ออโต้ ปีเก้าหนึ่ง นะครับ Civic ออโต้ ปีเก้าหนึ่ง สีแดง ขายถูกๆกันไปเลยนะครับ ช่วงนี้รับปีใหม่นะครับ จะได้มีรถเที่ยวกันนะ นี่คันนี้ก็สวยเห็นไหม สวยๆเดิมๆนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะจ๊ะ คันนี้ลงไปเลยเกือบเจ็ด